ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ เราอยู่ติดถนนเพชรเกษม แถวโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะฮะ มาดูมุมนี้กันสะนี้ แลม King Cobra สีเขียวครับ ซ้ำเลยไม่ต้องถอด สับทีทีสายนิดๆน้ำฉีดออกด้านข้างลวดลายนะครับงูจงอางเสมือนจริงท้องทรงวีนะครับ เสาะร่องนะครับ สับทีทีสายนิดๆเดี๋ยวมิดเงี้ยง กัดไม่โดนกัด โดนแล้วครับ ก็เรียบร้อยกันไปครับกับ King Cobra สีเขียวจงอางทรงพิฆาตนะครับสับทีทีใส่นิดๆน้ำฉีดออกด้านข้าง นะครับ ก็สีเขียวนะครับเมื่อเช้าก็สีเขียวนะครับก็ซ้ำกันเลยนะครับ มันติดอยู่กับเบ็ดนะครับ ก็มีมีปลาก็เสร็จนะครับง่ายๆนะครับสับทีทีใส่นิดเดี๋ยวมีเงี้ยงการันตีว่ามี King Cobra ติดกล่องไว้นะครับไม่ผิดหวังแน่การันตีของแจ่มครับโอเค